สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube มายด์ ฟอร์ด Channel นะคะ วันนี้นะคะ มายก็อยู่กับตัว Ford Ranger นะคะ XLT นะคะ New Model สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาเป็นชุดสีดำนะคะ เดี๋ยวมายนะคะจะพาลูกค้านะคะมาดูรายละเอียดนะคะ ชุดแต่งใกล้ๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวด้านหน้ากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้านะคะมายต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าชุดแต่งคันนี้เป็นชุดแต่งฟรีรอบคันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะมายให้กับลูกค้าแบบว่าจัดเต็มแล้วก็ ร้อนแรงมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัว เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวไฟ แอล อี ดี สามดวงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ตัวกระจังหน้าเป็นตัวม้าหรือเป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ใส่ให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวสกู๊ปนะคะ ตัวเตี้ยสี ทูโทนนะคะ เป็นสีดำเงาตัดดำด้านให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะ ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูงนะคะค่ะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบนะคะ ไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วย เพิ่มความมิติของหน้ารถยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ ให้กับลูกค้านะคะค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะแม็กยางนะคะของอ่า Maxxis เจ็ดร้อยนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ลายแม็กก็จะเป็นลายแม็กของ Oasis นะ ค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ที่เป็นชุดสีโครเมียมนะคะ ไม้ก็จะปิดเป็นสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เพื่อให้ตัวรถดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันเข้มขึ้นนั่นเองนะคะค่ะ อันนี้นะคะลูกค้าอ่าเพิ่มเติมมาน้องไม้อ่าใส่ Ranger สีแดงให้พี่หน่อยนะอ่าไม้ก็จัดให้นะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะไม้ก็จะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ขนาด หกสิบ รอบคันให้กับลูกค้านะคะราวหลังคานะคะ ติดตั้งเป็นตัวสีดำด้านนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นกันนะ ว่าจะเอาเป็นสีดำด้าน หรือว่าเป็นสีอ่าบรอนซ์เงินนะคะ ไม้ก็จะส่งให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวนี้เลยนะคะ roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ เป็นตัวใหม่ทรงขายาวนะคะ ตัวนี้ก็จะมามาเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะกำลังนิยมติดกันด้วยค่ะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยเช่นกันนะ ค่ะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ กระบะปลายดาบนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นเบ้ากันรอยให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ ส่วนล่างนะคะ ของ Outer นะคะ ตัวนี้ก็มีห่วงลากจูงนะคะ สีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ หมด สี่ จุดของเราก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวกล้องบันทึกหลังนะคะไมค์ก็จะใส่เป็นทั้งกล้องบันทึกหน้า แล้วก็กล้องบันทึกหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ รอบๆคันกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวภายในกันนะคะ ว่าจะพรีเมียมมากน้อยแค่ไหนนะค่ะ ค่ะในส่วนของภายในนะคะ ของเรานะคะ จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ เดินได้นะคะตะเข็บสีดำมาให้กับลูกค้านะคะ บอกได้เลยว่างานทุกชิ้นงานพรีเมียมนะคะ ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ล็อกยางอะไหล่ของเรานะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังดึงเชือกนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ เราก็จะตรวจเช็คให้กับลูกค้านะคะ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะคะ ค่ะสำหรับตัวนะคะ Ranger XLT ของเรานะคะ ตัวนี้ก็มาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ จะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้ของเราราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ของเราก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ไฟฟ้านะคะ เบาแรงผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้ ค่ะ Cruise Control นะคะ สามารถควบคุมทุกอย่างได้ที่พวงมาลัยเลยนะค่ะ ตัว Ranger XLT ของเรานะคะ ก็จะมีนะคะระบบที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นระบบนะคะ อี เอส พี นะคะ ก็คือป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ระบบ อาร์ โอ เอ็ม นะคะ ตัวนี้ก็จะป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ค่ะ สำหรับตัวกระจกของเราก็จะเป็นกระจกปรับแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ค่ะ มาพร้อมนะคะ ตัวจอ แปด นิ้วของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับคันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้านะคะ ถูกอกถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่มายนะคะ บอกไว้เบื้องต้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวชุดแต่งฟรีรอบคันนะคะ แล้วก็ตัวส่วนลดช่วยดาวน์ให้กับลูกค้านะคะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ ทักหามายได้เลยนะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า ส สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มายินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ ทักมาคุยทักเข้ามาปรึกษากับมายได้ก่อนนะคะ อยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือโปรส่วนลดช่วยดาวน์ ชุดแต่งฟรีแบบจัดเต็มนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยข้อเสนอกับมายนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามายจะมีคลิปรีวิวรถฟอร์ดรุ่นไหนสวยๆมาให้กับลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย